สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีตั้งค่าสเต็ปนะครับของ Motorola GP เก้าพันแปดร้อย UV นะครับเป็นตัวนี้นะครับ วิธีตั้งค่าสเต็ปก็ไม่ยากนะครับอ่ะเรามาทำพร้อมกันนะครับ กด F ครับ กด F ครับ
Menu.
ไปเมนูที่ ยี่สิบเจ็ดครับอ่ะกดลูกศรขึ้นนะครับเมนูยี่สิบ
Box. Power. Square. Mode. Set. Set.
เจ็ด
I T busy.
หรือกดสองเจ็ด
Lock.
เลยครับ สองเจ็ด
Set.
ครับปุ๊บ อ่า
Auto.
สเต็ปเห็นไหมครับ เสร็จแล้วกด F ครับ
Enter.
อ่า อันนี้มัน สิบสองจุดห้า นะครับ ให้เลือกกดลูกศรลงนะครับ ให้เหลือ ห้าเค นะครับ ตัวนี้นะครับ ให้เป็น ห้าเค เสร็จแล้วให้กด F ยืนยันครับ ปุ๊บ
Enter.
อ่า เรียบร้อยครับ วิธีตั้งค่าสเต็ปนะครับ
Escape.
อ่า ผมอธิบายนิดหนึ่งนะครับสำหรับการตั้งค่าสเต็ปนะครับ อ่า ท่านจะตั้งที่สเต็ปเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ไม่มีผลกับเครื่องนะครับ ที่ผมให้แนะนำไว้ที่ ห้าเค นี้คือหมายความว่าเวลากดความถี่แล้วมันลงตัวง่ายนะครับ อ่ะ อย่าลืมนะครับว่าจะตั้งสเต็ปจะตั้งไว้ที่เท่าไหร่ก็ได้นะครับ ไม่มีผลกับเครื่องนะครับ อ่า นะครับ อ่า มาตรฐานนะครับ เครื่องดำก็อยู่ที่ ห้าเค นะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ